มานำเสนอบทภาษาโออันภาษาลาวโอล่มเนาะในหมวดของอาหารเริ่มจ้า
สำบายดียามเช้า
สำบายดี
เช้านี้เจ้าอยากกินหยังเด
ข้อยอยากกินซี้นจุ่มเจ้าเด
ข้อยอยากกินมัม
โอ้อีหลีบ่ดีหลายโชคดีลาก่อน
โชคดีลาก่อน
ค่ะ สำหรับอัน หมวดของอาหารเนาะค่ะเนาะกสิมาบอกคำศัพท์ของภาษาลาว ว่ามันมีอีหยังแน่ แต่งกิน
ทำกับข้าว
ข้าวเปียก
ข้าวต้ม
ข้าวจี
ขนมปัง
เฝอ
ก๋วยเตี๋ยว
มัม
ไส้อั่ว
ขัวมี
หมี่ผัด
สิ้นจุ่ม
แจ่วฮ้อน
สิ้นงัว
เนื้อวัว
สิ้นหมู
เนื้อหมู
หมากเพชร
พริก
ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นแคมเปญสุดท้ายของพี่ๆแล้วนะคะที่จะจบม.6 นะคะก็อยากจะมาซึ้งกับน้องๆนิดนึงนะคะอยากจะบอกว่าการทำกิจกรรมนะคะมันไม่ใช่เรื่องที่จะน่าอายเลยนะคะน้องเรื่องน่าอายกว่านี้น้องเคยทำมาแล้วพี่มั่นใจ นะคะและ <laughs> นะคะ การที่เราจะเป็นคนดังคนดีคนเด่นไม่จำเป็นที่จะต้องเรียนดีเรียนเด่นนะคะน้องๆ การทำกิจกรรมก็เป็นอีกหนึ่งกิจการพัฒนาผู้เรียนเช่นกันค่ะที่จะทำให้น้องๆนะคะได้เข้าสังคมและมีความจุดยืนที่ดีกว่าปัจจุบันได้นะคะ เช่นพี่สองคนนะคะก็ทำกิจกรรมมาตั้งแต่ม.1 ถึงม.6 นะคะใครที่อยู่น้องๆที่อยู่ตั้งแต่ม.1 นะคะก็อาจจะป่วยจิตกับพวกพี่ก็ได้ที่แบบโอ๊ยอะไรวะ งานนี้ก็อันนี้อีกแล้วคนนี้อีกแล้วอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่า กิจกรรมนะคะก็ทำให้พวกพี่นะคะกล้าแสดงออกมากขึ้นค่ะและสำหรับม.5 ที่กำลังจะขึ้นม.6 นะคะอยากจะกล่าวไว้เลยนะคะว่าม.6 เป็นอะไรที่ ท้อแท้ที่สุดทะเลาะกันมากที่สุดแล้วก็มีปัญหามากที่สุดจริงๆค่ะอย่าใช้ชีวิต มีปัญหาอะไรก็ อย่าเก็บไปคนเดียวนะคะให้ระบายออกนะคะ ทะเลาะกับพ่อแม่น้องทะเลาะแน่ค่ะแต่ว่าการแก้ปัญหาไม่ใช่การไปกินเหล้าเมายาการกินเหล้าเมายานะคะน้องมันไม่ได้ทำให้น้องหายจากจุดๆนั้นไปได้เลยค่ะมันทำให้น้องแบบไม่มีสติในจุดนั้นไปแป๊บเดียวเท่านั้นค่ะแล้วพอตื่นมาปุ๊บน้องก็จะต้องมาเจอในชีวิตจริงของน้องซึ่งมันโหดร้ายกว่า เดิมแน่นอนค่ะและ อย่าเลยนะคะทุบอกชกตีตัวเองการฆ่าตัวตายไม่ได้ห้ามไปอยู่ในความคิด นั้นเลยนะคะน้องเพราะว่าพี่ก็เคยคิดนะคะในการฆ่าตัวตายนะคะในการแบบท้ออกหักอะไรเงี้ยนะคะแล้วอันนี้สาระเลยนะคะไม่ได้เมานะคะเนี่ย ในการอกหักนะคะพี่ทุบอกชกตีตัวเองเลยคิดที่จะฆ่าตัวตายแต่ก็มีสติยังคิดนะคะหนึ่ง ฉุดพี่ขึ้นมาได้ก็คือ พี่ เดี๋ยวนะคะ สติยังคิดขึ้นมาได้เลยนะคะหนึ่งก็คือพี่จะ เอาเปรียบแม่ตัวเองเหรอที่แบบ แม่เราพอ คลอดเราออกมา ก็อยากจะเห็นเราเจริญเติบโตแล้วก็งอกงามใช่ไหมคะไม่ใช่ที่จะดำดิ่งจมลงดิน เชื่อไหมคะน้อง การกินเหล้าเมายาแม่เสียใจกว่าการที่น้องไปตายอีกค่ะ อันนี้พูดไว้เลยค่ะ แล้วก็อันนี้ก็ขอเป็นแคมเปญสุดท้ายแล้วกันเนาะพวกพี่ก็ขอเป็นตัวแทนสำหรับม.6 กันละกันนะคะเพราะว่าพรุ่งนี้พี่บางคนก็อาจจะไม่อยู่นะคะว่าจะไปตามความฝันของตัวเองนะคะ ก็อยากจะฝากน้องๆไว้ว่าม.6 พวกพี่เนี่ยมีกระจิตกระใจมาเรียนได้ก็เพราะพวกน้องเลยค่ะ เพราะว่า ยังไงอะม.6 แล้วสมัยก่อนพี่ก็เป็นอย่างพวกน้องนี่แหละอุ้ยแอบชอบพี่ม.6 อะไรอย่างนี้นะพอนี้ปุ๊บอุ้ยมาโรงเรียนดีกว่าอะไรอย่างนี้นะแต่พอนี้ปุ๊บพี่ก็เหมือนกลับไปอยู่ม.1 อีกรอบนะคะคือแบบแอบชอบรุ่นน้องบ้างอะไรบ้างเนาะสำหรับน้องๆนะคะคนไหนที่แอบชอบรุ่นพี่นะคะ ก็ แชทเฟซบุ๊กอะไรมาบอกว่าพี่นะคะว่าโอ๊ยพี่คะหนูชอบพี่จังอะไรอย่างเงี้ยน้องคะถ้าเผื่อน้องแอบชอบใครนะคะน้องไปบอกเขา 50% เลยนะคะน้องที่น้องจะมีหวังค่ะ 50% เลยนะคะถ้าเผื่อน้องไม่บอกรุ่นพี่นะคะก็คือ 0% ค่ะเสียเปล่าค่ะน้องไม่ได้อะไรเลยนะคะบางทีรุ่นพี่ค่ะอาจจะแอบชอบรุ่นน้องกลับคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีหวังชัวร์ค่ะน้องๆค่ะ และอะไรนะคะ ผ่านมา10 นาทีแล้วอ๋อเวลาล่วงเลยมานานแล้วนะคะก็จะบอกว่าม.5 อีก100 กว่าวันนะคะก็จะขึ้นม.6 ก็จะสอบแกดแพ้กับม.4 จะเพิ่งชนะใจไปนะคะอีก400 500 กว่าวันน้องก็จะขึ้นม.5 น้องก็จะขึ้นม.6 น้องก็จะขึ้นม.6 แล้วนะคะอย่าชะล่าใจไปอันขาดค่ะม.5 สำหรับวันนี้ก็เวลาล่วงเลยมานานแล้วนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณมากนะคะแล้วก็เจอกันใหม่ในงานประเพณีและงานมงคลนะคะน้องๆอ่ะเดี๋ยวค่ะฝากไว้ด้วยนะคะวันที่10 มีนาเดือนหน้าค่ะวันอะไรคะทุกคนรู้ไหมคะOh my god my goodness นะคะวันประจิมนะคะน้องๆอยากเชิญชวนน้องๆมาจริงๆใจจะขาดเลยนะคะมาเจอกันมาอำลาครั้งสุดท้ายนะคะมีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานนะคะน้องม.3 ได้ยินไหมคะ น้องที่แหว่งๆอย่างนี้นะคะได้ยินไหมคะโอเคค่ะได้ยินเนาะโอเคค่ะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะสำหรับมิตรไมตรีที่อยู่ใน6 ปีศรีธานีนี้นะคะก็ต้องเวลาก็ล่วงเลยมานานแล้วนะคะไม่อยากจะทำให้ร้องไห้เลยเนาะอยากมีอะไรพูดอีกเยอะจังเลยแต่แบบเวลามันก็ล่วงเลยมานาน10 นาทีแล้วอะไรเงี้ยพี่ก็โอเคค่ะไว้เจอกันโอกาสหน้านะคะรักทุกคนนะคะเป็นพี่ขอเป็นตัวแทนของม.6 นะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะพอแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ลาก่อนเนอะ